หรอย เย็ดแหม หรอยดิ หรอย เย็ดแหม หรอย หรอยดิดอ เย็ดแหม หรอย หรอยจริง เย็ดแหม หรอยจริง หรอยจริง พึ่ง ว่าพรือมึง ว่าพรือ เย็ดแหม มึงว่าพรือ น่าดูดีแหละ พี่ว่านะ น่าดูดีอะ มันก็ดูเท่ๆ ดีอะ ดูแนวๆ ดีอะ ชอบซีนนี้นะครับ ยิงกันกลางงานอย่างเงี้ยน้อง ของจริงนะน้อง ของจริงก็มีอย่างนี้นะครับ หลายคนอาจจะไม่รู้นะ โดยเฉพาะถ้าเป็นภาค พี่ไม่รู้นะ อันนี้ภาคไหนนะครับ แต่ถ้าภาคใต้เนี่ย ปกติเลยครับ <laughs> ยิงกันอย่างเงี้ยน้อง เดินไปสุราษฎร์เนี่ย คนคอนเนี่ยน้อง มึงมองหน้ากูอะ เย็ดแหม มึงว่าพรือมึงอะ มึงว่าพรือ บางทีเขาไม่ได้แหลงอะไรมากเลย เขาไม่ได้แหลงอะไรมากเลย ไปถึงเขาชักปืนแม่งยิง ยิงหน้ามันเลย เย็ดหมามึงดอ เย็ดหมาใส่เลยสี่นัด ประเด็นคือเหตุการณ์พวกนี้มักจะเกิดแถบแบบว่าไม่ได้เกิดในตัวเมืองหรืออะไรอย่างนั้นนะครับ ชนบท ไม่เชิงชนบท มันคือแบบห่างไปจากตัวเมืองนิดนึง เข้าไปในป่า สมมุติว่าไปจัดบ้านคนรวยที่อยู่ในสวนยางพาราอะไรเงี้ย นึกสภาพประมาณนี้เนาะ จัดในสวนเนี่ยอะไรเงี้ย แล้วก็มีพวกชาวบ้านอะไรมาเนี่ย ไม่ถูกใจกันไม่อะไรกัน แม่งก็ยิงชิบหายหมดอะ เคยเห็นอันนึงบางทีแบบเขาฉลองกันนะเนาะ สนุกมากก็ยิงนะครับ ยิงไม่ได้หมายถึงยิงคนนะ ยิงขึ้นฟ้า แบบสนุกมากๆ อะไรอย่างงี้ แบบเต้นๆ กันมันๆ มากๆ แม่งมีคนเดินเข้าไปหลังบ้าน แล้วก็หยิบปืนแบบอาก้าอะไรงี้มา ยิงขึ้นฟ้า อาก้านะน้อง ปืนสั้นก็มี ปืนอาก้าอะไรงี้ มายิง แม่มันไอ้เหี้ย มันเนอะปะ หรอย หรอย เย็ดแหม หรอย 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 เย็ดแหม หรอยดิ หรอย เย็ดแหม หรอย หรอยดิดอ เย็ดแหม หรอย หรอยจริง เย็ดแหม หรอยจริง หรอยจริง พึ่ง ว่าพรือมึง ว่าพรือ เย็ดแหม มึงว่าพรือ ฮะ หรอยดิ เย็ดแหม หรอย มีคนบอกหรอยคาด <laughs> หรอยคาดนี่